ต้องยิงไปเรื่อยก่อน เอ้ย ใครสะกิดใครสะกิด อันแน่ สะกิดสะกิด
โคตรสุด
เฮ้ย
ลูกแคนผมครับ
นี่ดูแคนผม โอ้โห ต้องบอกเลยนะครับว่าหลังจากที่ลงคลิปที่แล้วไปเนี่ยมีเพื่อนๆเรา request เข้ามาหลายปืนมากๆเลยครับสำหรับ ID นี้เนี่ย <laughs> เดี๋ยววันนี้เราจะมาเริ่มกันที่ปืนสไนโบล่า12 สีเงินกระบอกนี้นะครับ ต้องบอกเลยครับว่าปืนนี้ก็เป็นปืนที่ได้มาจากกิจกรรมของ GM นะครับ ได้มาฟรีด้วยนะครับทุกคน <laughs> โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่า เฮ้ยวันนี้ปืนนี้จะเอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับ <laughs> จะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์อีกไหมนะครับผม <laughs> แบบเกมนี้คืออะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ บอกไม่ถูกจริง เล่นแต่ละรอบ ID นี้มีอะไรมาเซอร์ไพรส์อยู่เสมอ นี่วันนี้อาจจะแปลกตาหน่อยนะครับ คือ วันนี้สับกับแฟงเบดนะครับ แฟงเบดลายสวยด้วย อุ๊ย เอาวะ ลืมบอกไปนะครับ รหัสนี้เป็น ID เดิมนะจากคลิปที่แล้วนะทุกคน แต่เปลี่ยนชื่อเฉยๆนะครับ เหมือนน้องที่ได้รหัสเขาเปลี่ยน clan แล้วก็เปลี่ยนชื่อนะ อันนี้มาอยู่ clan ใหม่นะครับ โอ้โห ไม่โดน สับกับแฟงเบดแล้วรู้สึกแปลกๆแล้ว <laughs> สวย เหลืออีกตัวนะครับ โอ้แต่แฟงเบดลายนี้ผมชอบมากนะ มันเหมือนแบบอาวุธเพชรเลยอะ สีมันสวยดีนะครับ สวยครับผม เอาวะ มาเว้ย มาเว้ย คือตัวปืนเนี่ยยังเหมือนเดิมนะครับ ไม่ถูก nerf ถูก buff เลยนะปืนนี้ เป็นอีกหนึ่งปืน snipe ที่มีกระสุนโคตรเยอะเลยนะครับ แม็กนึงเนี่ย ส่วนตัวผมชอบนะหุย สวย น้ำหนักเบานะครับ ความแม่นยำสูง อีกอย่างแรงด้วย เอ้ยเอ้ยเอ้ยบนเพื่อน จะต้อง warm สักเกมก่อนนะครับ ปรับจูน กับอาวุธดีสักพักหนึ่งนะ สักหน่อย สักหน่อย เอ้ย เอาว่ะ โหเพื่อนเราโหดแต่ว่า <laughs> อันนี้มันด่านบุกด่านรับครับเนี่ย โอ้โห ส่วนไฮโบนัส2เหมือน อันนี้ผมได้มาจากกิจกรรมเช็คอินหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่ได้มาฟรีนะ มีวันเดียวเอง ส่วนตัวเล่นมาทุกสีนะ เหมือนจะไม่เคยเล่นสีเนี้ยนะครับ สีเงินเนี่ย เป็น skin เดียวเลยมั้ง ไม่แน่ใจนะครับ หรือเคยเล่นวะ เฮ้ยโห ยังไง 3 ตัวรวด 4 ตัว นี่ครับ คือตัวปืนน้ำหนักมันเบามากนะ 5 ตัวโอ้โห เอาว่า มาเว้ย นี่สิแบบนี้เขาถึงจะเรียกว่าเก็บเอ็ดของจริงใช่ไหม <laughs> อุ๊ย เสียงสวรรค์โอ้โหบิน เฮ้ยผมว่าเขาอาจจะเตะผิดนะคือผมกลับเข้ามาห้องเดิมหลังจากที่รีเกมนะครับเดี๋ยวลองเข้าไปดูใหม่ดิ เขาอาจจะเตะผิดคนหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจนะห้องนี้ คือถ้าโดนอีกรอบเนี่ยก็คือน่าจะชัดเจนนะครับเดี๋ยวต้องลองดูเกมนี้ก่อน อุ๊ย เอาละเริ่มมานะครับเริ่มมีเหตุการณ์ <laughs> เฮ้ย Barrett รอบนี้เจอ Barrett วะ น่าจะยังอยู่หลัง A นะครับนี่ไง โอ้โห อุ๊ย ต้องบอกก่อนนะครับว่ารอบนี้ผมใส่หัวกระสุนที่เป็นนี่ครับหัวกระสุนแม่นยำนะทุกคน ไม่ได้ใส่หัวกระสุน damage มานะอาจจะยิงนัดเดียวไม่ค่อยตายนะครับแต่ก็ตายตลอดนะ <laughs> ถ้าเจอแบบคนใช้เกราะ20เนี่ยอาจจะยิงนัดเดียวไม่ตายนะเพราะว่าหัวกระสุนเราไม่ค่อยแรงมากนะครับ เน้นแม่นยำเน้นแม่นยำ อุ๊ย เอ้า โอ้ ยิงอะไรของผมเนี่ย โอเคยิงก่อนเนี่ยนะ <laughs> เอาวะ ตัดเชื่อมดีกว่าครับ โอ้โหโดนติดโดนติด ไม่มีดันเลยนะครับ เขาเล่นช้านะ โอ้เดี๋ยว ตอนนี้กลัวนะครับแบบกระโดดออกไปเนี่ยแล้วเรายิงนัดเดียวไม่ตายเรา timing เราจะเสียนะครับ อุ้ย อุ้ยไม่ตายจริงด้วย เอ้ยตกใจเพื่อน อันนี้จะตายแน่ครับปืนเนี้ย <laughs> เฮ้ยแต่เขาไม่แน่นะทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสองตัวชัดเลย โอ้โห เฮ้ยผมห่างสไนมากไปเปล่าวะรู้สึกว่ายิงไม่ค่อยโดนเลยทุกคน <laughs> เฮ้ยห่างหายไปนานวะ ต้องใช้เวลานิดนึงวะทุกคนยิงไม่โดนจริงอันนี้วอร์มเกมที่2กันนะรู้สึกว่าจะยิงไม่ค่อยโดนเลยนะครับ <laughs> อุ้ย โหเข้ามาอย่างนี้เลยเหรออุ้ย มาดิ สดเกินวิ่งเข้ามาอย่างนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ได้อยู่นะได้อยู่นะ โอ้โหเกือบได้ตัว เฮ้ยขอเก็บเอ็ดอีกรอบแล้วกันมะ <laughs> รอบที่แล้วเก็บเอ็ดโดนเตะออกห้องเลยนะครับ ดูรอบนี้ดิ นี่ครับแม่นยำแม่นยำเป็นพิเศษ เฮ้ย ขอเพื่อน ทันไหมเนี่ย ไม่ใช่โดนเก็บหมดนะ <laughs> โอ้โหไม่ได้เก็บเอ็ด เอาแล้วเดี๋ยวมาดูนะ โดนไม่โดน เขาน่าจะนี่ไงไม่ได้เตะผิดจริงๆด้วย เฮ้ยทุกคนคือระหว่างที่ผมกำลังอัดคลิปอยู่เนี่ยมีคนในแคร์นะครับเขาเรียกให้เรามาช่วยยิงห้องนี้นะครับ
ใจไปเล่ฟ้าไม่ได้พี่
อ๋อโอเคครับผม
เอาเลยนะ
จัดไปไม่รู้ว่าจะมาช่วยหรือเป็นภาระเนี่ย
พี่เต็มที่เลยยิงให้ร่วง
<laughs> เฮ้ยมีการแอบกระซิบบอกด้วยนะครับ <laughs> เต็มที่เลยยิงให้ร่วงจัดไป โอ้แต่
ใครจะฟัง
ผมยิงไม่ค่อยโดนนะดิ เฮ้ยไม่มาแบบวันที่เราลั่นๆวะ <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยเป็นไงกระโดดยิง อย่างเท่โอ้โห โคตรฟุกเลยครับผม <laughs> โดนยิงก็โดนเฉย เอาวะถือว่าเปิดคิวแรกได้แบบ
ฟังเอง
ไม่แมนนวลนะ ยาวเนี่ยมีอีกแน่นอน เฮ้ยมาวะทุกคน พอมีคนเล่นด้วยแล้วผมรู้สึกผมมาแล้ววะผมเริ่มปลดล็อกพลังแล้ว <laughs> ผมเริ่มกลับมาแล้ว รอดูรอดู มาแน่ ผมนี่ <laughs> มา skill ปากผมเนี่ยเริ่มมาแล้วสภาพ เอาแล้วครับทุกคน แบบนี้โห เราคือช็อตเมื่อกี้เราไม่ได้ตายนะไม่มีคนดูตัวเราอยู่นะครับไม่งั้นอาจจะได้เห็น reaction จากคนใน clan นะครับผม ต้องยิงไปเรื่อยก่อน เอ้ย ใครสะกิดใครสะกิด อันแน่ สะกิดสะกิด
ก็สุด
เฮ้ย
ลูกแคนผมครับไม่ต้องถาม
นี่ดูแคนผม <laughs> มาว่ามาว่า นิดนึงก็เอาแล้วครับ <laughs> ตอนนี้
แคนผมโหดอะครับ
เฮ้ยยาวครับสวย เอาเรื่องครับทุกคน โอ้โห อยากให้ คือยศเพชรเนี่ยมันเดี๋ยวนะมันทำฉายามีดคู่กระดูกยังไม่ได้นะครับ คือผมอยากนี่กับสับกับมีดคู่กระดูกมากๆนะ ต้องไปซื้อเป็นมีดที่เป็นแคสอะแบบเนี้ย เฮ้ยไปทำ A หมดเลยมั้งรอบเนี้ยเฮ้ยบนบ้านนะ ไม่มีใครมา L เลย อุ้ยโห A แตกแล้ว เฮ้ยเหลือคน อุ้ยกากาด มาเว้ย โอ้โหเข้าบีไปแล้ว sorry เลยครับผมไม่เห็นเหมือนกัน เอาวะเอาวะ
Mission fail.
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ยาวเราโดนยาวเมื่อกี้นะครับ ยาวหลุดมานะ
เจอยศได้ยินไหม
เมื่อกี้ไปโฟกัสทาง A อยู่นะครับนึกว่าแบบเราโดนทาง A โถมไปแล้วนะ เฮ้ยยาว ยาวมาแน่ครับ 100% ทุกคน ผมว่าน่าจะแบบเป็นแผนหลอกตี A แล้วมาบุกยาวเหมือนเมื่อกี้แน่เลย สวย แต่เขาไม่เล่น L แล้วพี่ปืนแล้ว เอ้ยมาละ
L
อุ้ยตกใจ
Double kill.
แต่พี่ลูกกันผม
เฮ้ย คือกันผม ยาวน่าจะเคลียร์แล้วหรือเปล่า
โอ้หลุดเฉย
เอาวะทุกคน เอาเรื่องนะเราในสุดก็คุมบอมได้นะครับด้วยสไนกระบอกนี้ สภาพยิงให้เพื่อนช่วยนะครับ <laughs> ไม่มีเพื่อนเราก็ตายแล้วทุกคน
เหมือน มาแล้ว
ตัวนี้อยู่ไหนอะ
เสียงย่องเสียงสองเสียง
สวย โอ้โห เอาไว้
เจ๊ว่าสวัสดีครับเจอ
โอเคครับไว้เจอกันครับผม
Walking through all the dust, memories and frame a past we simply let be. But I don't close the